มาดูสำหรับบรรดานักช็อปทั้งหลายนะครับในเรื่องของการทั้งซื้อของขวัญซื้อของเข้าบ้านต่างๆนะครับสำหรับคนตกแต่งบ้านด้วยว่าอาจจะสอดคล้องกับตอนนี้กับมาตรการในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ เรื่องของการที่ให้ผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางนะครับมีโอกาสมีบ้านใหม่เป็นของตัวเองนั้นนะครับตอนนี้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ครับจัดแสดงสินค้าของขวัญและของใช้ในบ้าน หรือว่า Big and Big ครั้งที่ 40 นะครับส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยนั้น ให้มีโอกาสช่องทางในการขยายตลาดการค้าระหว่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าโอท็อปของไทยครับ โดยคาดว่าจะมียอดสั่งซื้อสินค้าภายในงานนั้นสะพัดกว่า 1,600 ล้านเหรียญสหรัฐทีเดียว ติดตามรายงานครับจากคุณณัฐการวงศ์สุทธิธรรม
ผลิตภัณฑ์จากใบตองตึงที่เห็นอยู่นี้เป็นอีกส่วนหนึ่งภายในงานแสดงสินค้าของขวัญและของใช้ในบ้าน หรือ BIG and BIH ครั้งที่ 40 ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทำด้วยมือโอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดลำปาง โดยผู้ประกอบการได้แรงบันดาลใจนำวัสดุธรรมชาติรอบๆตัวมาประดิษฐ์ อย่างใบตองตึงที่ชาวบ้านทางภาคเหนือนิยมใช้ ตั้งแต่มุงหลังคาบ้านห่อข้าวเหนียวห่อของจิปาถะต่างๆ ใบตองตึงมีคุณสมบัติที่เหนียวทนทานสามารถกันน้ำได้ดี และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จึงได้นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ประจำวัน และของชำร่วยอย่างกระเป๋าสะพาย กระเป๋าใส่นามบัตร กระเป๋าสตางค์รองเท้า และเสื้อสูทที่สำคัญผลิตภัณฑ์จากใบตองตึงเหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์แฮนด์เมดรายแรกและรายเดียวของประเทศไทยและของโลก เนื่องจากผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีลวดลายที่สวยงามแตกต่างกันไป สามารถกันน้ำและรับน้ำหนักได้ดี ส่วนราคาอยู่ที่ 120 ถึง 6,000 บาท
แต่ใบไม้นี้เป็นใบไม้ที่ใช้มุงหลังคาของข้าวเหนียวแล้วก็มันร่วงออกมาลงดินพอร่วงลงมาปุ๊บก็จะเกิดภาวะไฟไหม้ป่าทำให้สิ่งแวดล้อมไม่ดีเราก็เลยคิดว่าใบไม้นี่น่าจะมีประโยชน์แล้วก็หาวิธีเพิ่มมูลค่าของใบไม้ชนิดนี้ด้วยการทำมาเป็นวัตถุดิบเพื่อที่จะแปรรูปมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ สิ่งที่เราได้มากกว่าที่เราทำก็คือในเรื่องของชาวบ้านมีส่วนร่วมแล้วก็ชาวบ้านมีรายได้กับตรงนี้มากกว่าครับ
ปัจจุบันผลิตภัณฑ์จากใบตองตึงเหล่านี้มีตลาดในประเทศเพียง20%เท่านั้น ส่วนอีก80%เป็นตลาดหลักในต่างประเทศ อย่างประเทศสหรัฐอเมริกา ยุโรป และญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์โอท็อปของไทยเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทางกรมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้เป็นสินค้าเพื่อการส่งออก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของวัตถุดิบที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ตามวิถีชีวิตดั้งเดิมของไทยที่สืบทอดกันมา กับแนวทางการพัฒนารูปแบบการใช้งานให้สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ที่จะสามารถส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศได้ ทางด้านนายสุวิทย์เมสินทรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์มองว่าการจัดงาน BIG and BIH ครั้งที่ 40 ที่ได้มีการนำเอาผลิตภัณฑ์ OTOP มาจัดแสดง นับได้ว่าเป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทย ที่จะได้แสดงความสามารถในการพัฒนาสินค้าสู่ตลาดต่างประเทศ ซึ่งได้เน้นย้ำการสร้างความเข้มแข็งจากภายในขับเคลื่อน OTOP ไทยให้ก้าวไกลสู่ตลาดสากล
ซึ่งวันนี้งานนี้ก็เริ่มมี OTOP เข้ามาแล้ว ผมคิดว่างานนี้เป็นต้นแบบเป็นอะไรบางอย่างที่เราอยากให้ OTOP ไปถึงนะครับ อย่างที่บอกว่า OTOP นั้นณวันนี้ก็คือ OTOP 2.0 OTOP 2.0 คือ OTOP ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและขับเคลื่อนด้วยความคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นงานนี้จะเป็นงานที่เป็นต้นแบบให้ OTOP ได้เป็นอย่างดีครับ
การจัดงานแสดงสินค้าของขวัญและของใช้ในบ้านหรือ BIG and BIH ครั้งที่ 40 นี้ นับได้ว่าเป็นเวทีการค้าระหว่างประเทศที่สำคัญ ที่จะทำให้สินค้าไทยมีช่องทางการขยายตลาดทางการค้ามากยิ่งขึ้น